<laughs> มานะครับพิกัดนี้นี่สารคาม วันนี้ทีมงานบุรีรัมย์นะครับผมนำโดยพี่นกพี่เนต นาวินเจ้าหนึ่ง นะครับผมเจ้ากล้อง วันนี้อยู่ที่นาโพ นะครับเป็นการมาเยือนของทีมงานบุรีรัมย์นะครับ ฝั่งนี้บุรีรัมย์นี่เป็นพี่นกพี่เอสนะครับผมแล้วก็เจ้าเฟรม ส่วนฝั่งนู้นนะครับเป็นบังโอ ต้นฟลุกแล้วก็เจ้าเป้ ในเหลี่ยมนี้ครับผมเป็นข้ามหัวนะครับถือว่ามาเยือนอีกครั้งหนึ่งของทางด้านทีมงานบุรีรัมย์ นี่นะครับ ชิงเงินรางวัลครับผมคู่นี้ นี่ คู่นี้ครับผมมีไปนวมอยู่ที่ 6,000 บาท นะครับ ในเหลี่ยมนี้ครับ เป็นเหลี่ยมข้ามหัวระหว่างบุรีรัมย์กับสารคาม นะครับผมฝั่งนี้บุรีรัมย์ เอา นี่คือบุรีรัมย์นะครับผมเอาเป็นพีเอส แลกข้ามกับทางเจ้าเป้นะครับ คู่นี้ครับผมคนละ1แชร์ครับ นี่ฝั่งนู้นต้นฟุกครับผมนี่เจ้าเป้ หมาเดโดนเกี่ยวลูกนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับผม เล่น3คนแต่ดูไปดูมาแล้วครับผมน่าจะ2คนครึ่ง นะครับบุรีรัมย์นี่มีเจ้าเฟรม นะครับเอาขาเหยียบเส้นไว้ครับผมฝั่งนี้ นี่ดูครับผมดูเจ้าเฟรมยืมครับนี่ เอาขาเหยียบเส้น ดูสารคามกับบุรีรัมย์ในเหลี่ยมนี้นี่ข้ามหัว ใครชนะนี่รับไปอยู่ที่ 6,000 นะครับผมเอา
ต้อง follow ไปข้างหน้า
ดูสารคามมาสิทีนี่บุรีรัมย์ ยกขึ้นมาเอา จิ้มขึ้นไป <laughs> แบบนี้ครับนี่
งอขากลับมา
ทักทายครับผมทุกท่านพี่ต้นนะครับวันนี้นี่พี่นกนะครับผมมีนัดกับทางด้านของทีมงานสารคามนะครับอย่างต้นฟุกบังโอนะครับผม รอบๆสนามนี่ถือว่าเข้าท่านะครับพี่ต้น เป็นยังไงบ้าง ทักทายทุกท่านครับผมดูสารคามไปเฟรมเอาเปิด ยกว่าไงบุรีรัมย์ หยอดนี่หยอดเหลือเอาได้อีกเอามา ดื้อยาเหลือดื้อยา จะยกไปไหนดอกโอ้ยนะครับดูเอาเถอะครับ นะครับ นี่เขาเรียกว่าตะกร้อเอื้ออาทรของจริงครับฝั่งนี้ครับ นี่อีกคนยืนนอกสนามนะครับเห็นไหมครับเอาเปิดเอา ลากเข้าไปเอาเฮ้ยเสีย พอๆกันกูด้วยละตะกร้อเอื้ออาทรยอด เอาแม่ขับรถมา100 กว่าโลครับบุรีรัมย์นะครับ ฝั่ง
ต้นฟุกเลยมาหา
นี้ครับบุรีรัมย์นะครับ2 คนครึ่ง
บ้านเนี่ย
เจ้าเฟรมนี่ เจ้าเฟรมขวามือครับผมเสื้อฟ้าเหยียบเส้น เอาเปิด ยก สวัสดี ปัก เอาละมึงที่นี่มา ชิงกันเสียเว้ยคู่นี้ นะครับ สนามนี้นี่คือนาโพของทางด้านของเจ้านัททิวนะครับซึ่งทางด้านของทีมงานบุรีรัมย์เนี่ยเคยมาเยือนเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับผม ช่วงประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมา
พี่มันยกไม่เข่าพี่ก็แพ้
นี่ แต่วันนี้ครับ
พี่เข้า
ฝั่งนี้ยังไม่เข้าใจกันอีกครับ
แล้วพี่มันยืนอย่างนี้นะมันยกยากเดี๋ยวมองไม่เห็นเว
เอา นะครับ ฝั่งนี้ยังไม่เข้าใจกันอีกครับ ขับรถมาตั้งไกลครับผมประมาณ100 กว่าโลตี มา เอาละ นะครับ ยังไม่เข้าใจกันอีกนะเล่นมา3 เกมแล้วเกมนี้เกมที่4
พี่เขาจุดพี่ตีเลยถ้าผมโยกไปเข่าพี่เป๋ขามไปเลยพี่ไม่ต้องไปหวังตีลูกแก้หรอก
เอาละดูละ ดูดิว่าใครจะด่าเขากันฝั่งนู้นก็ด่าฝั่งนี้ก็ด่าครับผมคนละหนึ่งแชร์สารคามก็ด่าบุรีรัมย์ก็ด่า
บางโอด่าต้นฟุกที
เฮ้ยแย่แล้วแบบนี้สวัสดีไอ้เฟรมดูยอดยอดเอาเปิดเอา เอาเข้าไปแบบนี้ มีอีกไหม อันนี้ตีเดิมพันนั่นนี่เฮ้ยไม่ใช่ตีเล่น <laughs>
เขาตีมาข้างหลังเองอ่ะ
โอ้ย
แล้วเองก็ยืนอยู่ท่าเมื่อกี้
นะครับ นี่ครับฝั่งนี้พี่นกพี่เอสดูเจ้าเฟรมครับยืนขาเหยียบเส้นเอาเปิด
ตอนนี้ก็ด่าได้ตา
ออก
ด่าทีหนึ่ง
เอา ดูสิ นะครับ
กรรมการเล่นเกมอยู่ฟีฟ่าอยู่
กรรมการ นะครับทุกท่านครับผม ดูเอาเถอะ นะนี่เจ้าเฟรมนี่เหยียบเส้นไว้แล้ว อี โดนเกี่ยวเกือบแล้ว
ค่อยๆทำเลยพี่
เอาละ
อย่างน้อยมันก็มีเป้า
วันนี้อยู่ด้วยกันนะครับมีทางด้านของพี่นกพี่เนตนาวินเจ้าหนึ่งเจ้ากล้องพี่เอส
แก้เอาแค่นั้นเอง
ขาดเพียงแค่เสียบอยคนเดียวเท่านั้นนี่ดูสารคามฝั่งนู้นเจ้าเป้เฮ้ยตี เอามาเฮ้ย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 เอาอีกแล้วทีนี้ ดื้อยาเฮ้ยขับเราเอาพอๆกันเฮ้ย เอาตี โอ้ยกูดูแล้วกูจะต้องรุ่นเฮ้ย มันเป็นแผนครับผมถ้าเป็นแผนคนละหนึ่งแชร์ครับ ดูสิแผนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> 1-3เฮ้ยไปแล้วต้นฟกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฟียมดูตัวหยอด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 มาแต้มไม่แต้มเอาโอ้ย หวัดดีครับผมทักทายพี่หนึ่ง ทักทายพี่แปม ครับ มาดูทีนะครับสารคาม
แกมาแกยึดผมก็ยึด
กับบุรีรัมย์นะครับ เจอกันนี่เหมือนพังพรกับงูเห่าแล้วฟิต มาโดนเกี่ยว เฮ้ยหาแล้ว
เด็กน้อยเด็กน้อย
ดี โอ้ยคอยชั่วเอามงไป โอ้ดูแล้ว
ถ้ายกไม่เข่าค่อยแก้เอาเข่าจุดเนี่ยแหละมันจะได้ตี
นี่ครับ เอา2-3เลย เล่นมาเกมที่4แล้วยังไม่เข้ากันอีกฝั่งนี้ บุรีรัมย์กับสารคามเฮ้ยย้อน มาที่นี่ตังทอนของพ่อเธอไปซ้ายอะ นั่นแหละ
มันจะได้ตี
เฮ้ยถ้าเล่นแบบนี้พี่ยงต่อ 3-2 นี่สบายใจหน่อยนะพี่ยงนะ ดูแล้วพี่ยงต่อไหมไม่ต่อแล้ว ไม่มีใครลองแล้วพวกลองหนีแล้ว ไอ้ต่อเอ้ยที่สอนไปไหนแล้วนี่เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ที่สอนไปไหนวะที่สอน อ๋อได้แล้วพอแล้วพี่ไม่ต้องเล่นแล้ว เกือบตายวุดวิดนะ เอาเปิด สวย ปึ๊ก นั่นแหละค่อยช่วยแบบนี้เอาเลยก็พากเลย ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ไอ้เฟียมมึงจ้องดีๆเฮ้ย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 เฟียมจัด มาที่นี่ ใส่ไป บึ๊กเฮ้ยโดนเกี่ยวอีกไอ้เฟียมจัด มา
เขาบอกตา
โอ้ยเอาไหม เต็มเท่าไหร่ปะ3 เท่าเฮ้ยสูสีไปเฟียมมึงดูดีๆดูหยอดไว้ มาทีนี้เปิด ยกสวยๆหวานเจี๊ยบ เปียกเข้าไปเฮ้ยอะไรมันเหนียวเถอะวะเอาเฟียมดูลูก ออกอย่าไปจับนะ โอ้ ไปเถอะ เฮ้ย3-3เว้ย เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ไอ้เฟียมดูหยอด นั่นน่ะมาแล้วทีนี้ไม่กล้าหยอดแล้วหวานเจี๊ยบ เตลิดอีก หวานเจี๊ยบ ปั๊บเอาละโอ้ย อะไรก็ หวานเจี๊ยบ
ฟังแต่เสียงพี่เบิร์ดหัวเราะกับมวนแล้ว
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหรือเบาหวานเนาะ เก้าอี้มันเปียกพี่เบิร์ด เพิ่งล้มไปอยู่3 เท่า4-3ครับ โยงมา โดนเกี่ยวแบบนี้พี่น้องอาเบิง อันนี้เซตที่4นะครับ
นี่
มิงกระบา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ว่าพี่เอสแต่เข้าไป เวทีอะถูกแล้ว
สวัสดีอาไซสุขุสุขคนครับนะครับ
พอพี่ยืนไกลปุ๊บพี่จะตีตัด จะไม่มีปัก
มันไม่มีเป้ามองด้วยเหรอ
ใช่พี่ลงไปยืน
ร่มเย็นช่วยๆนะครับ
ไม่ถ้ามันสร้างมันยกไม่เข่ายกไม่กี่พี่ก็แตะขาเมาพี่อย่าไปคิดว่า
ร่มเย็นช่วยๆ
เพราะไม่งั้นเราไม่ได้ตีสักทีอะเราสาดอย่างเดียว
พี่จะตี
3-4
สวยไอ้เฟรมดูหยอดไว้เฟรมดูหยอดไว้
คุณจะไม่มาเยือนสารคามครับมื้อนี้
หยอดหยอดเฟรมหยอด
มาดูโอ้โห
มา ไม่กล้าหยอดได้ไหม
เขาไปนั่นแหละถ้าไม่เข้า
นั่นแหละนั่นแหละ ล็อกไว้ล็อกไว้ไม่มีอะไร
เจเอ็มเตะตอนไหนครับจะได้ไปเชียร์ฟังตรงขามห่วย
จะไปเจ็บฝั่งตรงข้ามเยี่ยมนิด
แสงทนแสงทน
ไอ้ตัว
แสงทน เซียมเตะตอนไหนเดี๋ยวไปเชียร์ฟังตรงขาม
เต็มเต็ม
4-3 4 3 ฟังผู้นำครับ
อ้าวฟังคนนำนี่วะ คดี
สวัสดีครับสวัสดีอาชาสุขุสุขคนครับ
เปิด
โอ้โห
โอ้เต็ม กระชากถอยก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบกันนะ
เป็นปัญหาลูกเปิดสองลูกเขาเสิร์ฟกินสองลูก
สวัสดีครับผมบางวันดูพ่อเถอะ สวัสดีนะบางวันนะครับแชร์ให้พ่อด้วยลูกเอ้ย นะไม่ได้มาครับผมนี่ลูกชายพี่เอสนะ พี่เอสบางวันดูอยู่ โอเค อ้าว ตีโชว์ลูกหน่อยสิพ่อ มา สวยมาก ตีโชว์ลูกหน่อยสินี่เนี่ยมันต้องแบบนี้ นะครับ แบบนี้ยังค่อยยังชั่ว
แต่ผมว่าพี่เอสยืนเหยียบเส้นแห้งหมด พี่เอสต้องขยับมาอีกน้อยหนึ่งเวลาเปิดลูก
เฮ้ยแย่ เอาไอ้เฟรมดูยอดไว้เฟรม เอาละมึงทีนี่เสีย
เปล่า
<laughs> ไอ้เฟรม มึงดู
เฮ้ยอะไรโดนที่หัวนมโดนนี่
ไอ้ มึง เช็คฟังคนดี
โอ้ย
เฮ้ยเป๊ะ
ออกครับ
โอ้ยลมพัดออกไปตรง
นิดเดียว ลมพัดดอกเช็คฟังคนดีๆเผื่อมีโอกาสได้นมติดเน็ตได้5-4เว้ย ดี สวยนั่นแหละ เอาละ
เอางี้พี่เอสรอจัดแต่ลูกสวยอย่างเดียวเลยถ้าไม่สวยก็แปรเหมือนพี่นกบอกเลยพี่ 100% กว่า ไป
เฮ้ย 4-5 เปิดเอาละแย่แล้ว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 เฮ้ยยอดมาตังทอนของพ่อเธอแล้วทีนี้ใส่ไปหวานเจี๊ยบนั่นแหละเรียบร้อยแบบนี้ เอายืนไอ้เฟรมมึงเอาตีนจับขา
มันมีโอกาสไกลไหมถ้ารอไกลไม่มีโอกาสเลยเนี่ย
ยืนจับไว้
5 เท่า
5 เท่าเว้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
เสิร์ฟดีเอ้าหูหลังเท่า
เฮ้ยเอาเฮ้ยไม่เข้าใจกัน เอาละ
บางโอไม่ยอมวางต้นฟุกเลย
เปิดยังไงไม่ต้องพุ่งอะท่าเอง
เมื่อกี้นี่โคตรพิษสุดบอกหัวบอก
อันนี้ วิธีการเปิดที่ถูกต้องนะเปิดแล้วก็หนีไง แต่ว่าตัวยกว่าเขา
งามเลย
สนามอยู่
นาโพ
หน้าโพครับ
ของนัดทิว
นะครับ
เฮ้ยนำมาไป
เขากับเบิ้งแบบม้วนๆกันไปนะครับ
เฮ้ย
ไม่ค่อยมีแต่ก่อยเบิ้งนะครับช่วงนี้
เอาละ เฮ้ยไอ้เฟรมมึงเอาตีนเหยียบเส้นไว้ มึงเอาขาเหยียบเส้นไว้ มึงอย่าออกนอกไฟฝิน ไม่ใช่มึงถอยออกมาปั๊บนี่มันเป็นเหนื่อยนะมึงเอาขาเหยียบเส้นไว้ เหมือนเล่นวิ่งเส้นน่ะ มึงเอาขาเหยียบเส้นไว้
เอา
เอาขาเหยียบเส้นไว้
แฟนพี่เบิร์ดมาเลยนี่แฟนพี่เบิร์ด
ไป ห่วย
รับชม
ทัศนี ทัศนีจ๋า
กินหอดที่เรา
เสียงดังแท้พี่เบิร์ดนะครับผมโอ้ยทัดอันนี้ ทัศนีกับทัศนัยนะครับทัศนัยนี่อยู่นางรองนะครับผมนางรองบ้านเองเฮ้ยยอดมาไอ้เฟรมลูกพ่อสวยมากลูก
แต่ก็ไทย
แจ๊ะดีมากตาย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 เฮ้ยยังไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเอาละมึงทีนี่ใส่ไปปัก เย่ ไอ้เฟรมมึงกูบอกว่ามึงเหยียบเส้นไว้ มึงเอาขาเหยียบเส้นไว้
เสียดายบ่ได้ไปอยู่บ้านครับใจสั่นไปเล่นน้ำแล้วโอ้
มึงเอาขาเหยียบเส้นไว้
เป็นยังครับมีโอกาสค่อยมานะครับ ฟังกันพี่เบิร์ดภาคกับพ่อเรามวนแล้ว
มึงเอาขาเหยียบเส้นไว้มึงดูแค่ลูกหยอดก็พอแล้วมึงไม่ต้องไปดูอย่างอื่นดอก
คือลูกแรงอะปล่อยเลยพี่นกแกซองอยู่แล้ว
เอาสองคนครึ่งวะบุรีรัมย์ก็นั่งเอ้ยเสียบยังขามยังยากเลย
บุรีรัมย์กับสารคาม
บุรีรัมย์กับสารคาม นะครับ ดูครับ สารคาม เอาเปิดเอาละทีนี้มาใส่เพียรปัก สวยมากนั่นแหละคอยชั่วแบบนี้นี่แหละนี่แหละ ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นไอ้เฟรมมึงเอาขาเหยียบเฟรมไว้ดี
รอทำแต่ลูกให้สวยอย่างเงี้ยถูกแล้ว เพราะว่าจะได้มองเห็น
พี่เอขุนโจรขุนโจรมาดิมาดิมาดิดูดิ
สนาม
สารคามยอด
สนามสารคามครับนาโพมาเบิ่งเอา
ตังทอน ปักเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องตีไปต้นฟุกมันเหนียว
ลูกหักตะก้ออย่างกับหีหมา
นี่แหละพี่เอาเส้นน่ะ
ไหมล่ะ
พี่ไม่ต้องตีไปต้นฟุกต้นฟุกนี่ตัดทิ้งไปเลย นะ
อย่าไปอยากเอาชนะมัน
อย่าตีไปทางต้นฟุกก็พอแล้วใช่ไหมพี่น้องต้นฟุกมันเหนียวอย่าตีไปทางนั้น
อยากเอาชนะมันไม่ได้ลงกระเทือน
ไม่ต้องไปชนะมันเฮ้ยออก จะเก็บเสียบบอกทำไมเราฟังนี่ก็ได้แต่ว่าเสียบ ครับทักทายทุกท่านครับผมคนละหนึ่งแชร์พอ เอา แต้ม เดี๋ยวแต้ม กำลังเคลียร์แต้มก็ไม่รู้เรื่อง
59พี่เกี่ยวลูกยี่ไง ไม่ลูกก่อนที่จะเธอบอกนะ
เอา ไอ้ลิ้น <laughs> เฮ้ยสุดยอดลิ้นน้องสองห้องไม่ทำให้คนเถียงกัน
แม่น
ไม่ทำให้คนเถียงกันนะ
ถ้าผมมีเสียง
ถ้าไม่มีลิ้นน้องสองเฮ้ยขามแล้วไปเลยสวยมากนั่นแหละ
โอ้ย
บอกเรามาขามแล้วขามแล้ว <laughs> เฮ้ยบอกว่าตะกร้อขามแล้ว
บ่มีอย่างเงี้ยไปกระโดดเศร้าเน็ตก่อน แต่มัน
โอ้ คู่เอกแม่นไผ่ครับผมใจเย็นครับผมอย่าเพิ่งดูคู่เอกเอาบุรีรัมย์เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนนั่นแหละเรียบร้อยแล้วเฮ้ยไอ้เฟียม หยอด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 มาที่นี่ตังทวนละที่นี่ตังทวนละใส่ไป สวยมากสวัสดีไอ้เฟียมดูหยอดไปขามแล้ว เฮ้ยเร็ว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  ตี เอาอีกแหละ
โอ้ กูยอม
นะครับ เอารับชมไปพร้อมๆกัน
แต่ฟังอย่างนั้นหลายบทเลย
ดูเอาเถอะดูเอาเถอะ นะครับผม เฮ้ยเดียวกันเว้ย ลูกพี่ถอยก่อนไหม
อย่าแต่
ฝั่งนี้บุรีรัมย์ฝั่งนู้นสารคามครับผม เจอกันนี่อยู่ที่ระหว่างทางของอำเภอ นาโพ
กับอำเภอนาเชือก
เป็นเขตติดต่อกันระหว่างนาโพกับนาเชือกบุรีรัมย์กับสารคามดูสิ
เอาอีกพี่
ยก เสียบปึ๊ก ตังทอนเฮ้ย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  ถูกตะข่ายถูกตะข่าย
เสียครับเสีย ถือเฝ้า
ค่อยยังชั่ว
โอ้ยผมไม่รู้จะงามไม่งามแล้วก็ฟาวอ่ะ
นะครับฝั่งนี้ นะครับ อันนี้เตะกันมาเซตที่
เซตที่สี่ครับ
4 ยังไม่เข้าใจกันอีก
แมนครับ
อ๋ออีกแล้ว มันเสียบยากมันนั่นวะเสียบขามไปเฉยๆนี่นะฝั่งนนก็รอแต่ชักหรอก
แมน
เฮ้ย
ออก
ดีเอาละเห็นไหมล่ะ บอกแล้วผมบอกแล้วผมบอกแล้วฝั่งนี้แค่เสียบขามไปเขาก็รอชักเลยไม่ต้องไปเสียบวัดอะไรมากถึงขนาดนั้น
มันเป็นยังไงลูกมัน
นำเขาตั้งไอ้5-9 6-9พี่น้องเอ้ย ดูเถอะ เฮ้ย
8-9
ดูเตะนำเขาแต่5-9อะไรมา8-9นะครับ เปิด ยกหวานเจี๊ยบสวยมากเอาตาย3ตาย4ตาย5ตาย6ตาย7ตาย8ตาย9ใส่เข้าไป เอา หลังถอนของพ่อเธอ นะครับผมหงายหลัง
ให้มันสูสีไหมเนาะจะได้กดดันเจ้าของไหม
ให้สูสีให้สูสี ให้สูสี นำแต้มนำไม่ค่อยชอบ
เราจะเก่งตอนแต้มสูสีไง
ใช่ใช่9-9เอาละ
เสือบีอีก
สวยครับลูกนี้ยกดีตีหายลูกนี้เอาละ นี่ ตัวยกดีครับ อย่างพี่นกขุนโจร ฝั่งนู้นต้นฟุก สารคาม โอ้โห9-9แป๊บเดียวครับ เสียบกับเสียอย่างเดียว เสียบยากมันว่าเสียบตะก้อนนี่ให้เบิร์ดนางร้องไปเสียบด้วยโจ ว่า
ยอดอย่างเดียวเหรอพี่
ยอดอย่างเดียวเลยออก
ออก
นั่นน่ะ
ชัดเจน
อย่าเสียบแต่ออกก็เสียบติดเน็ตก็พอเสียบแต่แค่ลงน้ำนี่มันก็จะชักแล้ว ใช่ไหมล่ะนั่นน่ะไม่ต้องคิดเยอะ
อ้าวเหี้ยออกอีก
เสิร์ฟ4 เม็ดออก4 เม็ด เปิด โยก สวยปึ๊กเฮ้ยพอ ไปทีนี้ เฮ้ยแต่ก็ออกนอกรั้วแล้วอย่าไปจับเขารั้วเด้อบอกไปก่อนเด้อ
จำหัวโดนไฟช็อตนะ
เอาสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้เด้อบอกไปก่อน
ดูลูกพี่มึงที่เราโดน
เพื่อความสูสีพี่เขาบอกว่าแต่ก็มันเราชอบตอนเสียงไง
ฝั่งนี้ครับผมบุรีรัมย์นะครับ พี่นกแกล้งจะไปแกล้งอะไรล่ะตีเสร็จเอาตัวนี้ลองแกล้งดูตัวนี้ นะลองแกล้งดูครับผม6,000คู่นี้ครับลองดูนะถ้า6,000นะถ้าใครกล้าแกล้งบอกหน่อยครับ ดูครับ เสิร์ฟข้ามก็ชักแล้วฝั่งนู้นเสิร์ฟข้ามก็ชักแล้วเอ้ยควายเอ้ย ไม่ได้จ้องไม่ได้อะไรเลยมึง
มันโดนตะกร้อแล้วมันจะหาตะกร้อไม่เจอ
นะครับ <laughs> ด่า
แต่ขามไปก็ได้เด้อเขาขามได้อยู่
มันไม่มีความเปรียบป้อมเลยฟังเนี่ย พอเดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟปั๊บลมแรงอีกทีนี่เอาให้ได้อย่างนั้น เอา ดูสิ
ปล่อยพี่ปล่อยพี่ไหนลูกอย่างนี้นะพี่จะเปิดทำอะไร
ครับผม
อันนี้เขาเสิร์ฟข้ามมานี่เอสหลายลูก
ปล่อยมาเปิดทำไมลูก
เฮ้ยเปล่า จับเลยจับเลย เปล่า เปล่าเลยเปล่าเลยเปล่าเลยเฮ้ยไปไปไป เฮ้ยพอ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 
โอ้ เยอะกว่าตรงนี้โอ้
แต้มเท่าไหร่แล้วเนี่ย
11-9ครับ
5-9นำ
อ๋อแต่แต้มนำขาด
จากนำ
ก็โดนใน กินฟรีนี่กัน
โอ้ยมัน
เสิร์ฟกินฟรีนี่กันตามที แล้วก็ลูกแย่งกัน
เฮ้ยยอด บางนนกะแค่โมงขามาคนนี้กระชักอะไรพี่เอ้ย
ฝั่งนี้ยังเปิดตะกร้อยกตะกร้อยังไม่ได้เลย
มึงไม่จะไปโมงติดเด็ดถึงขนาดไหนได้มึงโมงแค่ขามาฝั่งนี้ก็มีไอ้ดีแล้ว
ลงมาแล้วพี่นก ไปพี่
เอา
เอาแค่โมงไปก่อนนะ
เอาให้มันสม
พี่เอสแกชอบตอนแก้มสูสี
เฮ้ย
ชูไม่ได้หรอกชูมันลม
พี่ยง อึดอัดไหม
11 เท่าครับ
มีที่นี่ทีเดียวพี่ มีที่นี่ทีเดียวนะ
บังโอยก หาง โอ้ย
ขนาดเขาหยอด
เฟรมเบิ่งแน่เฮ้ยอย่าขามมากมาแห้งแล้วนี่โอ้ตายแล้ว เอาจ้องนะเฟรมนะจ้องนะ 12-11 12-11
ยอด ไว้จ้องไว้อย่างเงี้ย
สวัสดีครับไอ้หนึ่งครับสวัสดีพี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งสุดหล่อ <laughs> นะครับ สบายดีเนาะครับ 11-12ครับ
เฮ้ย
มันบ่หูหน้าทีมันเลยมันกับปล่อยที่ผมจะไปแย่งให้หยัง ให้รับเฉพาะลูกยกหล้นไม่ใช่ให้ไปรับลูกเสิร์ฟ
ได้หมดคืน
12 เท่าครับ ช่วยหน่อยช่วย
นำ9-5ก็เป็นผิดแล้ว